นายบุญส่งมากนาคา เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้สมรสกับนางสริญญามากนาคา มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือ นายวกรมากนาคาจบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ นายบุญส่งมากนาคา เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง เมื่อวันที่สอง เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนวัดสุขสำราญ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ย้ายมารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนบ้านละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์และเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายมารับราชการในตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก ที่โรงเรียนวัดอัมพาราม เทิงอนุสรณ์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ และเมื่อวันที่ห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ย้ายมารับราชการในตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ และเมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ย้ายมาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านตะโก วันครู สองพันห้าร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม จนถึงปัจจุบัน งานด้านการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ คือลูกเสือเนตรนารี หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษได้แก่ เป็นคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน เป็นคณะกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน รับผิดชอบหน้าที่ครูเวรประจำวัน รับผิดชอบงานบริหารบุคลากร ร่วมพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนประจำปี เป็นคณะกรรมการการใช้จ่ายเงินงบประมาณ อาหารกลางวันของนักเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลงานที่ภาคภูมิใจของนายบุญส่งมากนาคา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้คะแนนสอบ เอ็น ที กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เป็นอันดับหนึ่งของเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษา และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นผู้ฝึกสอน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันตอบปัญหาสุขภาพ ระดับเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายบุญส่งมากนาคา เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบอันดีงามของสังคม มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้บริจาคเงิน สร้างลานธรรม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้กับโรงเรียนบ้านตะโก วันครู สองพันห้าร้อยเอ็ด นอกจากนี้ยังร่วมงานบุญต่างๆ งานกฐิน ผ้าป่าของโรงเรียน และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ